ว้าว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 สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Captain JackJi Channel ครับวันนี้ผมก็อยู่กับเกม Ragnarok M ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมครับ ไปทำหมวกชนิดหนึ่งครับ ที่ได้มาโดยไม่ยากครับ แล้วก็เสียเงินไม่มากด้วยครับ นั่นก็คือหมวกที่ผมใส่อยู่นั่นเองครับผม ซึ่งไอหมวกเนี้ยมีชื่อว่าอ่า Rune Cloth Circlet ครับ ซึ่งหมวกอันนี้ครับก็จะเพิ่ม Attack ให้บวกสิบครับ เพิ่มพลังโจมตีเวทให้บวกสิบครับ เพิ่มฮิตให้ห้าครับ แล้วก็ป้องกันความเสียหายครับ ได้รับความเสียหายธาตุปกติหรือธาตุธรรมดาเนี่ย ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ หมวกอันนี้ครับ ก็ ซึ่งการจะทำหมวกนี้ได้ครับ ก็ต้องแน่นอนเลยครับ ต้องมี โอเค มีสองคนครับ ที่จะทำครับ ถึงจะทำภารกิจนี้สำเร็จครับผม ซึ่งภารกิจนั้นจะทำอะไรบ้างครับ ก็ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่เราจะทำ quest นี้ครับ ผมก็ขอพูดถึงไอเทมที่ต้องใช้แล้วก็เงื่อนไขในการทำ quest นี้ก่อนครับ ก่อนอื่นเลยครับ จะทำ quest นี้ได้ต้องมีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยครับ เป็น ซี ดี เพลง กาว The Eternal Love ครับ ซึ่งแผ่น ซี ดี นี้หาได้จากไหนเอ่ย หาได้จากบอส Angeling ครับ หรือว่าจะซื้อจาก Exchange ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำครับให้ซื้อจาก Exchange ดีกว่า จะได้ไวกว่าครับ ราคาก็ไม่แพงครับ อยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ครับ ซึ่งตอนผมซื้อมาเนี่ยประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เองครับ ซึ่งแผ่นเนี้ยบอกไปเลยซื้อยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องแย่งกันน่าดูเลยครับ ใครยังไม่ได้ทำครับก็รีบทำซะนะครับ เพราะว่าผมว่าแผ่นนี้ต่อไปจะยิ่งแพงกว่านี้อีก โอเคครับ ส่วนไอเทมชิ้นที่สองที่ต้องใช้ไอเทมนี้นั่นเองครับ Fantasy Proof ครับ ซึ่งอันนี้ครับเอาไว้ขึ้นชิงช้าสวรรค์ ซึ่งอันเนี้ยหาได้จากไหน มันซื้อมาจากคนขายของอีเวนต์อ่ะอ่าครับ แล้วก็พวกกล่องต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยผมตอนผมได้มาผมได้มาไงไม่รู้ ได้มาจากพวกกล่องนั่นแหละครับ ไม่ได้ไปซื้อมา โอเค สำหรับของที่ใช้ก็มีสองอย่างเท่านี้ครับผม ต่อไปมาพูดถึงเงื่อนไขครับ เงื่อนไขที่จะทำ quest นี้ได้ หนึ่งเอ้ย ต้องมีคนต้องมีเพื่อนมาด้วยครับ อีกหนึ่งคนครับ แล้วก็ต้องมี skill ผจญภัย skill นี้นั่นเอง skill hand in hand ครับ หรือว่า skill จับมือครับ ต้องมีทั้งคู่ด้วยนะครับ ซึ่งเอาไว้จับมือครับ เพราะว่า quest นี้ครับ ต้องจูงมือกันไปตลอดครับ แล้วก็เพื่อนหนึ่งคนครับ แล้วก็อีกหนึ่งเงื่อนไขครับ ก็คือจะต้องทำตอนกลางคืนเท่านั้นครับ เพราะว่าทำกลางวันไม่ได้นะครับ ต้องทำตอนกลางคืนครับ นี่ก็คือเงื่อนไขครับ ทั้งหมดที่จะทำ quest นี้ได้ครับ อ่าครับ ผมลืมบอกเงื่อนไขไปอีกอย่างหนึ่งครับ เออตะกี้ผมไปลองมาแล้ว แล้วมันไม่ได้ก็คือตัวผู้ชายกับผู้ชาย เอาไปทำ quest นี้ไม่ได้ครับ คือต้องเอาตัวที่มันเป็นเพศตรงข้ามกันนะครับ สมมุติถ้าเราเป็นผู้ชายใช่ไหมเราก็ต้องเอาตัวเพศผู้หญิงครับไปทำด้วยครับ หรือถ้าเกิดเราตัวละครเป็นเพศผู้หญิงครับ เราก็ต้องหาเพื่อนครับ หรือคนทำคู่ทำเนี่ยเป็น ตัวละครผู้ชายครับ ถึงจะสามารถทำได้ครับ ตอนนี้ผมก็ไปแปลงเพศตัวรองของผมมาแล้ว อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราก็เริ่มทำเลยกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยครับ เราก็ ชวนให้อยู่ในปาร์ตี้เดียวกันครับ กับตัวละครอีกตัวหนึ่งโอเคครับ หรือว่าเพื่อนเรา เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่ ตัวละครเพื่อนครับ แล้วก็เชิญให้จูงมือครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ให้กดรับ โอเค ตอนนี้รับแล้วครับ ตอนนี้จูงมือไปด้วยกันแล้ว จากนั้นครับเราก็พากันไปที่ทางซ้ายของเมืองกิฟเฟน อะไรวะ ได้รางวัลชดเชยอะไรวะ โอเค รางวัลชดเชยสงสัยเซิร์ฟเวอร์ปิดวันนี้ ไปก่อน เสร็จแล้วให้คุยกับผู้ชายคนนี้ เอ็น พี ซี คนนี้ครับ อ่า พอคุยแล้วก็ให้ตอบเชิญคนรัก อ่า เสร็จแล้ว ให้เรากดตรงนี้นะ อ่า ที่ตรงบวกเนี่ย คือเพิ่มตัวละคร เสร็จแล้วเลือกตัวที่เราพามาด้วยครับ ก็คือตัวนี้นี่เองครับ ตัวรองของผม อ่า จากนั้นก็เชิญด้วยความจริงใจ แล้วก็ อ่านครับ ก็คือต้อง ตัวละครรองเราต้องกดยอมรับด้วยครับ ถึงจะ ทำ quest นี้ได้ โอเคครับ แล้วเราก็จะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันสองคนครับ เออทำไมไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ นี่จะเห็นแล้ว หันหน้าไปด้วยกันเด้ เออ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ครับผม อ่า ว้าว ไปบันทึกไว้ โอเคครับ เมื่อเรา นั่งชิงช้าสวรรค์เสร็จแล้วครับ ก็ให้เราไปที่ พอนเทล่าเซาเกตครับ อ่า ไปฟังเพลงนะ ไปเปิดเพลง แล้วก็พาคู่ครับมาที่ตรงที่ฟังเพลงครับผม แล้วก็ ตอนนี้ยังมีคนฟังเพลงอยู่ เดี๋ยวผมรอสักแป๊บหนึ่งครับ ให้คนฟังเพลงหมดก่อน โอเค ผมกดเล่นเพลงไปเลยก็ได้ อ่ะ ครับ จองคิวเล่นเพลงก่อน โดยให้เราเลือกเพลงที่มีชื่อว่า Love Forever ครับ เพลงนี้นี่เอง เป็นระยะเวลา ห้า นาทีครับ ให้กดเล่นเพลงนี้ โอเค ครับ ใส่เข้าไป ป๊าบ ครับ แล้วก็รอเวลาให้มันเล่นเพลง ทีนี้ครับพอถึงเพลงของเราครับ เพลง Love Forever ครับ ให้เรา กดถ่ายรูป กดไปที่กล้องถ่ายรูปเนี่ยครับ แล้วก็จากนั้นให้กดพิมพ์ใส่กรอกข้อความตรงนี้ใส่อะไรก็ได้ ผมจะใส่ว่า Love you โอเคครับ คราวนี้ผมใส่ว่า Love you แล้วก็กดตกลง แล้วก็ส่งไป Love you อย่างนี้ โอเค เมื่อจบเพลงแล้วครับ ก็ ให้เรา พากันไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อที่ บอลลูนครับ บอลลูนพอลลิง อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงที่คนที่ชื่อ เอ็น พี ซี เอลินครับคนนี้ โอเค แล้วก็บอลลูนยักษ์กดไป ต้องการใช้ครับ จะเสียประมาณ หนึ่งพัน เซนีครับผม แล้วก็กด เดินทางเนอะ อ่า ว้าวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ภารกิจการเดินทางแสนมหัศจรรย์ โอเค ถ่ายรูปสวยๆอีกหนึ่งรูป ไหนวะ แชะ ครับ คราวนี้ภารกิจของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วจะรับหมวกตรงไหนล่ะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ ครับคู่มือครับ แล้วก็ ไปตรงที่มันจุดแดงๆเนี่ยแหละครับ ไปที่สังคม การเดินทางแสน อัศจรรย์ครับผม อันนี้กดบวกเข้าไป ป๊ามได้แล้วครับ หมวกที่ต้องการ ครับ สวมใส่เลย อ่า ดูหน่อย นอครับ ถ่ายรูป โชว์ ว้าว โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมครับ เห็นว่าคลิปของผมนั้นมีประโยชน์ต่อท่านครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมเพจผมให้ด้วยครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ต้องการกำลังใจอย่างมากเลยครับ สำหรับวันนี้ Captain JackJi ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ